สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง สองอนุฟาร์ม สองอนุ Channel นะครับ วันนี้เราจะพามารีวิว ตะข่ายดักปลาซิวแล้วก็ดักกุ้งนะครับ อันนี้สั่งออนไลน์มานะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 29 บาท แต่ตัวนี้ผมสั่งในราคา ตัวนี้ 65 บาทนะครับ เรามาดูกัน เราจะลองไปดักดู อันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีตะข่าย แล้วก็มีอาหารปลาดุก อาหารปลาดุกนี้ซื้อมานะครับ ซื้อมาแล้วก็แช่น้ำไว้ เนี่ย เราจะเอาไปเป็นเหยื่อล่อปลาซิวกับกุ้งนะครับ นี่น้ำดื่มเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ โอ้ นี่ อันนี้10ช่องนะครับ นี่ก่อน นี่ครับ อันนี้มีเสียง วัยรุ่นวัยรุ่นเบาๆหน่อยครับ นี่10ช่อง จะขาดไหมเนี่ย <laughs> เพิ่งสั่งมาครั้งแรกนะครับ นี่ล็อกแล้ว โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเหยื่อใส่ไปตรงนี้นะครับ ใส่เหยื่อไว้นี่ แล้วก็มัดไว้ มัดไว้กันออก เหยื่อใส่แล้วก็ออก นี่นะครับ10ช่องเดี๋ยวหม้อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่เราจะไปวาง กับดักเลยนะครับ โอ้ เจ็บ นี่ก่อน เราเก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่ตัวนี้อาหาร นะครับนี่อาหาร นี่เราก็ขยำ เดี๋ยวเอาไปเป็นเหยื่อนะ เดี๋ยวเรา ตัวนี้กิน ทีนี้เดี๋ยวเรามา เริ่มทำกันเลย ตัวนี้ เราจะดักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง รอสักชั่วโมงหนึ่ง จมแล้ว ใส่2 ลูก กิ้งไปได้เลย ได้นะ ดูนะครับ เฮ้ยมดกัด ลูกอย่ากัดลูก ผมกัน นะครับ เดี๋ยวเราอีก1 ชั่วโมงเรามาดูกันนะครับ ว่า จะเป็นยังไง โอเคครับตอนนี้เราก็วางเสร็จแล้วนะครับสอง หลัง อันนี้หลังหนึ่ง นี่นะครับหลังนึง แล้วก็ อีกหลังนึงอยู่ตรงนู้น นู่นครับไกลๆนู่นเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกัน แล้วก็เดี๋ยว อีกประมาณชั่วโมงนึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ได้หรือเปล่า ได้เยอะแค่ไหน หรือไม่ได้เลย เรามาดูครับแต่ตอนนี้แดดมันร้อน ต้องวางตอนเย็นนะถึงจะดี นี่นะครับอีกหลังหนึ่งเห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับอยู่ข้างล่างเห็นไหม ข้างล่างนี้ ตรงนู้นนะครับอีกหลังหนึ่ง ผมวางแค่2หลังผมสั่งมาแค่2หลังนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ไปนะครับตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเอาถังไป นี่มาแค่ใส่ อ๋อ ใส่ มันไปดู ได้ไหมเนาะ ได้ไหมเนาะ น่าจะได้อยู่มั้ง ล้างเท้า ล้างเท้า โอ้ นะครับขึ้น น้ำรองเท้า โทรศัพท์ร่วงนะ โอ้ได้นิดนึง ได้อยู่นะ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมมองมุมกว้างๆครับ ได้ นี่นะครับที่ได้ นิดนึง ได้อยู่มั้งเนี่ยได้เยอะอยู่ไปเดี๋ยวเราไปดู มา อุ้ย ไม่ได้ใส่รองเท้า นะครับ หรือว่ามันออกว่ะ ออกเปล่า นี่นะครับ ตรงนี้ ได้อยู่นะ โอ้ หลุด อ่ะดู อันนี้ก็ได้เยอะกว่าเมื่อกี้ แต่นะครับ <laughs> ไม่ได้เอาเชือกมัดตรงนี้เอาขัดปมไว้เฉยตรงที่เอาปลาออกอ่ะ <laughs> น่าจะออกไปเยอะอยู่เนี่ย เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ย ดู ไม่ ทีแรกมัดปมไว้เฉยน่าจะตัวใหญ่เปล่าวะ ตัวใหญ่เข้ามากินด้วยหรือเปล่า โอ้ เสียดายอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าเก็บแล้วได้เยอะขนาดไหนนี่นะครับทุกคนที่ได้2หลัง เดี๋ยววันนี้เราก็ต้อง จบการรีวิว ตะข่าย ดักปลาซิวดักกุ้งนะครับอันนี้10ช่องนะครับผมซื้อมาในราคา65บาทซื้อมา2อัน นะครับ นี่นะครับเดี๋ยววันนี้เราลาไป กับภาพบรรยากาศ ยามเย็นที่ ที่นาที่แถวบ่อปลาผมนะครับ บ่อปลาแถวหมู่บ้านโอ้โหบรรยากาศสวยมาก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนนะครับ จบไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ พระอาทิตย์ตกสวย